ในนามของสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ผมขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกระดับและทุกคน ความรู้ที่บัณฑิตได้เล่าเรียนศึกษามา จะช่วยให้มีอาชีพที่สุจริตและมั่นคง นับว่าเป็นการช่วยพัฒนาประเทศ ผมขออวยพรให้บัณฑิตทุกคน จงมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและใจ ประสบด้วยความสุขความเจริญ ในอาชีพการงานและส่วนตัวตลอดไป